รู้เยอะแต่หาเงินไม่ได้ คนประเภทนี้ครับผม ต่อให้เรียนอีก สามร้อย โค้ช สามพัน เทคนิคเทรดยังไงก็ไม่กำไร เพราะว่าปัญหาจริงๆของเขาอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ Forex ผมก็สงสัยว่าเขามาเรียนกับผมทำไม เขามาซื้อหนังสือผมทำไม ก็ในเมื่อเขามีความรู้อยู่แล้ว แต่พอรู้จักเขาจริงๆนะครับผม เขามีปัญหาหนึ่งที่แก้ไม่ได้ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับผมว่าปัญหานั้นคืออะไร หัวข้อในวันนี้ครับผม รู้เทคนิคเยอะแต่หาเงินไม่ได้ เพราะว่าปัญหาจริงๆอะครับผม มันไม่ได้อยู่ที่เทคนิค มันไม่ได้อยู่ที่ Forex แต่มันอยู่ที่นิสัยเขา สาเหตุที่เป็นแบบนี้ครับผม เพราะว่าเวลาเราไปดูอะไรก็ตามครับผู้ชม ไม่ค่อยมีหนังสือเล่มไหนที่บ่งบอกครับผมว่า how to live ในตลาด Forex มีนิสัยอะไรบ้างที่เราควรระมัดระวังต่อให้เรามีเทคนิคแล้วก็ตาม อีกหนึ่งนิสัยของวันนี้ครับผู้ชม คือเขาเป็นคุณสรรหา โดยที่ตัวเขาเองไม่รู้ตัว เพราะถ้าเขารู้ตัวนะ เขาก็คงไม่ไปเรียนแบบ สิบ โค้ชหลายโค้ชหลายสำนักก่อนที่มาเจอผมนะครับ คนแบบนี้ครับผม เขาจะเป็นอายุน้อยร้อยโค้ชร้อยระบบครับ และที่สำคัญครับ พอเขามีความรู้เยอะเนี่ย ระบบนะครับ มันจะเป็นลักษณะของ multiple factor ครับผม ไม่ว่าจะเป็นแบบเอาหลาย indicator มารวมกัน เอาหลายเทคนิคมารวมกัน แล้วหาจังหวะเข้า หาจังหวะเข้าเสร็จปุ๊บ time frame หนึ่งชั่วโมงไม่มีใช่ไหม ไปดู สามสิบ นาที สามสิบ นาทีไม่มีใช่ไหม ไปดู สิบห้า ไปดู ห้า ไปดู หนึ่ง ทีเนี้ยพอซูมเข้าไปครับผู้ชมนะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่มองเห็นทุกอย่างนะครับ อาการเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหน คนที่หาเงินไม่ได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้ สมมติว่าแนวรับอยู่ สิบ บาท แล้วแนวต้านอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับผม แล้วบังเอิญว่ากราฟพุ่งขึ้นไปใช่ไหมครับผม แล้วที่จริงเนี่ยจุด buy อยู่ตรงนี้พี่ๆนะครับ จุด buy อยู่ตรงนี้ แต่ว่ากราฟมันย่อไม่ถึง แล้วมันก็วิ่งขึ้นต่อ ย่อไม่ถึงแล้วก็วิ่งขึ้นต่อ หรือบางครั้งก็ไม่ย่อแล้วไปเลยแบบเนี้ย พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บครับ คุณสรรหาเนี่ยเขาจะไม่ยอมรอครับผม เขาจะซูมเข้าไปบน time frame สามสิบ นาที ซูมเข้าไปอีกใน สิบห้า นาที ซูมเข้าไปอีกใน ห้า นาที จากที่ หนึ่ง ชั่วโมงครับคุณผู้ชม มันไม่มีจังหวะเทรด ไม่มีแปลว่าไม่มี แต่คุณสรรหา เขาจะสรรหาให้มันมีครับ หนึ่ง ชั่วโมงไม่มี เข้าไปดู สามสิบ นาทีดีกว่า เผื่อมี rejection เผื่อมีแนว Fibo ห้าสิบ เผื่อมีแนว divergence เผื่อมี reject เผื่อเป็น super bull เผื่อเป็น Wyckoff เผื่อเป็นบึ๊บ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  แล้วเขาก็จะหาจังหวะจนได้ครับ แล้วทีเนี้ยพอเขาหาจังหวะได้ แล้วเขาได้ตังค์เขาก็จะดีใจ แต่เวลาเขาเสียครับผม พอเสียเนี่ยจะเริ่มสับสนแล้วผมว่าเมื่อกี้เข้าเทคนิคอะไร เก็บสถิติยังไง รวมไปถึงงงๆไหมเนี่ย สรุปก็คืออันที่เราได้เงินเนี่ย มันต้องใช้ความรู้ อี เอ็ม เอ มันต้องใช้ความรู้ Divergence มันต้องใช้ความรู้ Fibo มันต้องใช้ความรู้ Elliott Wave มันต้องใช้ความรู้ Wyckoff มันต้องใช้ความรู้ เอส เอ็ม ซี สรุปก็คือมันต้องใช้ความรู้อะไร เพื่อที่ทำให้ตัวเองได้เงิน พอเกิดแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย คนเหล่านี้ก็จะเกิดความสงสัยแล้วก็ลังเลในตัวเองครับผมว่าสรุปคือเทคนิคไหนกันแน่ที่ทำให้ฉันได้เงิน เขารู้ทุกเรื่องนะ แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าวิธีหาเงินจริงๆมันทำยังไง เพราะ pattern การเข้าอ่ะ มันไม่ซ้ำครับคุณผู้ชม มันเปลี่ยน pattern การเข้าไปเรื่อยๆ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  ก็เลยทำให้ตัวเขาอ่ะสับสนด้วยตัวเอง เดี๋ยวผมพาไปดูผ่านกราฟอีกทีครับผมว่าถ้าเป็นคุณสรรหาเขาจะทำยังไง ภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตรงนี้ครับผมเป็นภาพของ week ก่อนใช่ไหมครับ อันนี้จริงครับผม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมองตรงนี้สมมติว่าคุณสรรหาเขาจะเล่นหน้า buy ใช่ไหม ถ้าระบบเขาเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงแบบเนี้ยอาจจะม้วนขึ้นมาได้จังหวะนี้รอบนึง หรือไม่ก็อ่าเบรกกรอบนี้นะครับ จังหวะม้วนขึ้นมาเนี่ยได้อีกรอบนึงก็คือ week ที่แล้วเนี่ยได้เทรดแค่หนึ่งรอบสองรอบ ถ้าคุณสรรหาเขาเทรดแค่ pattern ประมาณเนี้ยทุกๆ week ทุกๆ week ทุกๆ week คุณสรรหาเนี่ยเขาจะตอบได้ว่า เออ เทคนิคเนี้ยมันทำแล้วมันได้ตังค์มันทำแล้วมันโอเค มันทำแล้วมันเห็นผล key คือการฝึกซ้ำอันที่จริงสิ่งที่คุณสรรหาเขารู้อะครับผม มันหาเงินได้ทุกเทคนิค ทุกเทคนิคหาเงินได้หมด เพียงแต่มันมีจุดจุดอ่อน ทุกวิธี scalping อะไรก็ตามครับผม หาเงินได้ทั้งหมดเลย แต่ว่าคุณสรรหาเนี่ยเขาจะไม่ยอมผมเพราะว่ามันต้องได้เงินวันละเท่านั้นเท่านี้ใช่ไหม สิ่งที่คุณสรรหาจะทำครับผม เขาจะย่อเข้าไปสามสิบอ่าสามสิบเนี่ยดีละ มีจังหวะอีก ไอ้ตรงนี้มันขึ้นแล้วมันไม่ย่อว่ะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้สามสิบไม่ได้ คุณสรรหาเขาจะไปสิบห้านาทีครับผม อ่าพอคุณสรรหาไปสิบห้านาทีเอ้ยมีว่ะ แต่มันก็ยังไม่สะใจเท่าไหร่ว่ะ เห็นไหมคุณสรรหาเนี่ยเขาจะไปเริ่มหยิบ false signal ครับผม ก็คือจังหวะที่มันแพ้ คุณสรรหาจะไปหยิบตรงนั้นแหละ แล้วก็เข้าแล้วแพ้ทีเนี้ย คุณสรรหาเขาจะเริ่มลังเลแล้วว่าไอสิ่งที่ฉันเรียนมาเนี่ยมันได้ผลไหมวะ เอ้ยได้ผลนะจังหวะเทรดไม่มีอ่ะ คุณสรรหาจะเข้าไปห้านาทีครับ คุณสรรหาเขาก็จะแบบว่าโอเค ไปหาจังหวะ buy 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 จังหวะเข้าครับคุณผู้ชม มันจะเริ่มมั่วแล้ว เงื่อนไขจังหวะเข้าระยะยืดส่วนต่าง หรือแม้กระทั่งโครงสร้างราคาเนี่ย มันจะเริ่มผิดแปลกไปจากเดิมแล้ว จากที่จะมี pattern หนึ่งชั่วโมง แค่ pattern เดียวใช่ไหมตอนเนี้ยมันมี pattern หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีสิบห้านาทีห้านาทีแล้วก็หนึ่งนาที เมื่อมันไม่ได้ดั่งใจมันช้าเกินไปคุณสรรหาเขาก็จะไปหนึ่งนาที แล้วก็คุณสรรหาเนี่ยเขาก็จะไปหาพยายามเทรดทุกจังหวะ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 แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำให้คุณสรรหาเขายังเป็นคุณสรรหาอยู่ทุกวันนี้ ก็คือเขา เทรดไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นและไม่รู้จักพอเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขายังรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เงินที่เขารู้สึกว่าตัวเองแบบมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ว่ะเขาก็จะไปสรรหาตามชื่อคุณสรรหานั่นแหละและสุดท้ายครับผมคุณสรรหาก็จะแยกไม่ได้ว่าสรุปก็คือวิธีหาเงินซ้ำๆอ่ะมันหายังไงนะครับนี่คือปัญหาครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝึกเทรดครับคุณผู้ชมเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมอาจจะหาหลากหลายอย่างได้แต่หนึ่งสิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำคือเลือกมาหนึ่งอย่าง แล้วทำ pattern เนี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเบื้องต้นขอ pattern เดียวสมมติว่าในหนังสืออีบุ๊กของผมเนี่ยมันมีอยู่สามท่าใช่ไหมครับผมถ้าเกิดว่าเป็นท่าหลักแบบเนี้ยให้ฝึกแค่ท่าเดียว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 แบบเนี้ยถ้าใครฝึกแบบเนี้ยแค่ท่าเดียวก็จะหาเงินได้เพราะอะไรเพราะว่าก็ตื่นขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเหมือนเดิมตื่นขึ้นมาหนึ่ง สอง สามเหมือนเดิมหนึ่ง สอง สามเหมือนเดิมมันจะหนึ่ง สอง สามแล้วเหมือนเดิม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 แบบนี้ทุกวันคุณผู้ชมคิดว่าตื่นขึ้นมานะถ้าเกิดคุณผู้ชมแปรงฟันเหมือนเดิมคุณผู้ชมจำวิธีแปรงฟันได้ไหมนั่นแหละครับผมคือวิธีหาเงินหรือว่า how to life ในตลาด forex สาเหตุอีกหนึ่งอย่างที่เกิดคุณสรรหาขึ้นมาเพราะ mindset หาเงินวันละพันแล้วก็ตามโลกโซเชียลมีเดียครับผู้ชมที่แบบว่าเห็นเขาโพสต์กำไรทุกวันไปสนใจชีวิตคนอื่นมากเกินไป สรรหาอย่างที่หนึ่งนะครับ สรรหาไปยุ่งเรื่องชาวบ้านสรรหาไปดูชาวบ้านหนึ่งแล้วนะนี่คือสรรหาที่หนึ่งนะครับทีเนี้ยพอคุณสรรหาไปเห็นว่าเอ้ยเขาโพสต์วันละพันว่ะคุณสรรหาก็จะปัก mindset ว่าฉันจะหาเงินวันละพันแบบนี้มันเกิดจาก mindset ของคุณสรรหาที่หนึ่งนะสรรหาที่สองครับผมเมื่อฉันไม่มีระบบเข้าฉันก็ต้องเป็นระบบเพิ่มคุณสรรหาจะไปสรรหา setup ที่หนึ่ง setup ที่สอง setup ที่สามครับเพื่ออะไรเพื่อให้ฉันได้เงินวันละพันเพื่อระบบที่หนึ่งอ่ามันไม่มีจังหวะไงก็จะไประบบที่สองไงถ้าระบบที่สองไม่มีจังหวะก็จะไประบบที่สามไงพอระบบที่สามไม่มีจังหวะก็ต้องไประบบที่สี่ไงพอคุณสรรหาเนี่ยสรรหาวันละพันสรรหาระบบอ่าคุณสรรหาเขาก็จะสรรหาความอยู่รอดต้องมีเท่านั้นเท่านี้ระบบต้องครบถ้วนเพื่อให้อยู่รอดในทุกสภาวะตลาดคุณสรรหาเนี่ยก็จะเป็นสรรหาระบบมาครับผมจนกว่ามันจะครบที่เขาคิดว่ามันสามารถอยู่รอดในตลาดได้เอ้ยเทรดแค่ทองคำมันไม่พอว่ะเทรดแค่ อี ยู ทองคำแล้วก็ จี ยู แบบผมไม่พอว่ะเออเดี๋ยวมันจะแบบบางวันอีสามตัวเนี้ยมันไม่มีจังหวะเทรดนะอย่างที่หนึ่งนะสรรหาสรรหาวันละพันนะอย่างที่สองสรรหาระบบอย่างที่สามสรรหาความอยู่รอดและอย่างที่สี่ครับผมสรรหาคู่เงินมาเทรด อายุน้อยร้อยคู่เงินไปอีก แล้วพอทุกอย่างไม่ได้อย่างใจก็ไปสรรหาโค้ชไปอีกครับผม นี่คือวัฏจักรของคุณสรรหา ทีนี้ครับผู้ชม ไอ้ที่บอกว่าต้องมีทุกระบบเพื่ออยู่รอดความจริงที่ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือ ระบบเดียวก็สามารถอยู่รอดในตลาดได้ เพียงแต่เราต้องรู้จุดแข็งจุดอ่อนของมัน วิธีที่ไม่เสียเงินในตลาด Forex คือไม่เทรดครับผม เรามีระบบเดียวก็ได้ เพียงแต่เราต้องรู้ว่าไอ้จังหวะเนี้ยระบบเราอ่ะจุดอ่อนนะ ระบบเราไม่เทรดนะ ถ้าเราไม่ลงไปสนาม เราจะโดนฟันได้ไงคุณผู้ชม ก็เราไม่ลงอ่ะ เราจะเสียเงินได้ไง นี่คือวิธีการใช้ชีวิตอีกอย่างครับผม บางครั้งเนี่ยเราต้องมีลูกล่อลูกชน ไม่ใช่ไปชนทุกจังหวะ คือไม่ต้องไปสรรหาครับผม ทีเนี้ยวิธีแก้ก็คืออย่างที่หนึ่งครับคุณผู้ชม จะเอาวันละเท่าไหร่ หรือว่าเท่าไหร่ต่อออเดอร์ ประโยคนี้ไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม หาเงินวันละพันกับจะเอาวันเท่าไหร่ในวันที่มีจังหวะเทรด วันที่ไม่มีไม่ต้องสรรหา ไม่ต้องไปหาจังหวะเทรด วันที่มีจังหวะจะเอาวันเท่าไหร่ พอเราปัก mindset ไว้แบบนี้ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็รอเฉพาะจังหวะที่มันมี อย่าไปเทรดทุกวัน ทำไมผมถึงบอกว่าเอาวันเท่าไหร่ และต้องมีจังหวะเทรดเท่านั้น แล้วเอาออเดอร์เท่าไหร่ เพราะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทำแบบที่ผมกำลังเล่าเนี่ย สมมติว่าสัปดาห์นั้นเนี่ยมันมีหนึ่งจังหวะถึงสองจังหวะ เราอาจจะ scope อาจจะเทรดสินค้าสักสามตัวก็พอ ไม่งั้นมันดูไม่ไหวนะครับ อาจจะสักสามตัวก็พอ แล้วโอกาสเนี่ยอาจจะเทรดได้ห้าครั้งถึงหกครั้ง หรือบางสัปดาห์ก็อาจจะมีแค่สี่ครั้งแบบนี้นะครับ เมื่อมีจังหวะเทรด การที่เราตั้งเป้าหมายว่าจะเอาวันเท่าไหร่ ตัวอย่างเช่นครับ ออเดอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ เราจะเอา สามสิบ ดอลลาร์ เราแค่ปรับ setup ให้มันได้ สามสิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่งครั้ง การทำแบบนี้มันจะหยุดให้เราเป็นคุณสรรหาครับผม เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งแบบนี้ใช่ไหม แล้วจังหวะมันมีสามครั้ง ชุบ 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 สมมติว่าจังหวะเป็นสามครั้งแบบนี้ครับผู้ชมในวัน ถ้าเราไม่มีว่าเราจะเอาวันเท่าไหร่ คุณสรรหาเนี่ยเขาจะเริ่มทำงาน เขาจะไปเทรดจังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สอง จังหวะที่สาม จังหวะที่สี่ แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่เชื่อผมไหมครับ จังหวะที่มันแบบชนะ สี่ห้า ครั้งติดนะ คุณสรรหาเขาจะไม่ได้เทรด เขาจะทำงาน เขาจะไปส่งลูก เขาจะไปทำธุระอะไรสักอย่างของเขาอะแล้วเขาจะไม่ได้เทรด รู้ไหมครับผม คุณสรรหาเขาจะมาเทรดจังหวะไหน จังหวะที่มันแพ้ติดสองครั้ง จังหวะที่มันแพ้ติดสามครั้ง และเป็นจังหวะที่แพ้รวด คุณสรรหาจะหยิบจังหวะนี้เสมอ เขาถึงไม่ได้เงินไง เพราะเขาพยายามที่จะเทรดทุกวัน และเขากลายเป็นคุณสรรหาก็คือ ไม่มีวันหยุดไม่มีวันพอเพราะเขาจะสรรหาให้ได้นี่คือสิ่งที่อยากจะแชร์คุณผู้ชมว่าโอเคเบื้องต้นเนี่ยฝึกเอาแบบนี้ว่าจะเอาวันเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อออเดอร์และต้องมีจังหวะเทรดด้วยถ้าไม่มีไม่ต้องไปสรรหา เบื้องต้นฝึก pattern เดียวก่อนนะครับคุณผู้ชมชอบอะไรก็ตามเอา pattern เดียวก่อนให้มันเข้าใจว่าโอเคหนึ่ง สอง สามของวันนี้ได้ตังค์หนึ่ง สอง สามของวันนี้ไม่ได้ตังค์หนึ่ง สอง สามโอเคเข้าเงื่อนไขเทรดเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าอ๋อทุกครั้งที่ฉันได้สามสิบดอลลาร์เนี่ยมันต้องหนึ่ง สอง สามแบบนี้ระบบที่หนึ่งเอาระบบที่หนึ่งไปได้ก่อนให้ สอง สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนก็ว่าไปแต่เบื้องต้นนี่คือระบบที่หนึ่งเนี่ยต้องนับได้ว่าหนึ่ง สอง สามฉันทำแบบนี้ได้ได้ตังค์นะครับแล้วก็อย่างที่สามครับสมมติว่าวันนี้พลาดวันหลังค่อยแก้ไม่ต้องสรรหาไปสลับหน้าเทรดไม่ต้องวันหลังค่อยแก้และสิ่งที่ผมเจอที่คุณสรรหาบอกว่าเจอแล้วแบบที่สุดก็คือ back test ดีแต่เทรดจริงพังก็ทำเหมือนกันกับ back test นี่แล้วทำไมผลลัพธ์มันไม่เหมือนครับสิ่งที่คุณสรรหาส่วนใหญ่ครับเขาบอกว่าตัวเองทำเหมือนกันเนี่ย คำตอบคือไม่เหมือนครับคุณสรรหาลืมคิดครับผมว่าตัวเองต้องไปส่งแฟนคุณสรรหาลืมคิดครับผมว่าตัวเองต้องไปส่งลูกคุณสรรหาลืมคิดครับผมว่าตัวเองบางทีมีงานด่วนคุณสรรหาลืมไปครับผมว่า บางที เราแบบไม่อยู่จอ อ่าไม่อยู่หน้าจอไม่ไม่ได้เฝ้าจอคุณสรรหาลืมไปครับผมว่า เราไม่ได้เทรดตลอดเวลาแต่ว่าตอน backtest เนี่ย backtest ทุกจังหวะ backtest ทุกเวลา มันจึงไม่เหมือนไง นะครับเพราะฉะนั้นครับผมข้อสี่เนี่ยถ้าคุณผู้ชมไม่อยากเป็นคุณสรรหานะครับคุณผู้ชมต้องแบ่งเวลามาอย่างเช่นคุณผู้ชมต้องดูชีวิตตัวเองก่อนครับผมว่าเราว่างตอนไหนถ้าเราไม่ว่างตอนเช้าแบบไม่ว่างเลยต้องทำธุระอะไรก็ตามตอนเช้าแล้วลอนดอนก็คือประมาณสักบ่ายสองอ่ะถึงหกโมงเย็นประมาณนั้นทุ่มนึงอ่ะทำงาน ก็ ภาคเช้ากับบ่ายทิ้งไปเลยแล้วเทรดแค่นิวยอร์กก็คือหลังสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปอ่ะก่อนนอนสองชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอน backtest จริงคุณผู้ชมก็ต้อง back แค่สองชั่วโมงนั้นที่คุณผู้ชมเทรดจริงๆที่คุณผู้ชมสามารถทำได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าวันไหนคุณผู้ชมไม่ว่างก็ไม่ต้องไปสรรหาเทรดดังนั้นครับผมเรื่อง timing ก็ต้องเป๊ะครับผมเราจะเทรดเวลาไหนแล้วก็ backtest เวลาไหนสรุปก็คือหนึ่งเอาวันเท่าไหร่และต้องมีจังหวะเทรดด้วยเท่าไหร่ต่อออเดอร์นะครับข้อที่สองก็คือวันไหนไม่มีจังหวะไม่ต้องสรรหาการที่เรากำหนดไว้แล้วว่าเราจะเอาวันเท่าไหร่ มันจะทำให้เราแบบปุ๊บถึงเป้าแล้วเลิกเพราะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่มีเป้าคุณผู้ชมก็จะเทรดตามจังหวะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจึงเกิดการที่เราฝึกนิสัยแบบไม่พอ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 มันคือสรรหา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 ไม่เลิกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราตั้งเป้าหมายว่า สามสิบ ดอลลาร์ต่อวันหรือว่าร้อยดอลลาร์ต่อวัน กราฟขึ้นช่างแม่มัน กราฟวิ่ง สามแสน จุดช่างแม่มัน กราฟจะไปไหนช่างแม่มัน กราฟจะทำอะไรก็ช่างแม่มันคุณผู้ชม เพราะว่าพันหนึ่งเราได้มาแล้วคือวันนี้เราเลิกนะครับ ก็ mindset นี้โคตรอยากจะแชร์ครับผมว่าเน้นย้ำมากๆนะครับ อย่าไปสรรหาตั้งเป้าถึงเป้าแล้วเลิก เลิกนิสัยไม่รู้จักพอ เพราะช่วงแรกครับผม ผมก็คิดเหมือนคุณผู้ชมก็คือแบบ เอ้ยเราเทรดหลายๆจังหวะมันต้องได้ตังค์เยอะกว่าสิเนี่ยเราวันหนึ่งไอ้นั้นมันเทรดจังหวะเดียวใช่ไหมเราเทรดสามจังหวะเราต้องได้เยอะกว่ามันสิเรียบร้อยคุณผู้ชมไม่ได้เยอะกว่ากันดังนั้นเนี่ยตั้งเป้าจบนะครับอ่าประมาณนี้ผมนี่คือวิธีแก้เดี๋ยวไอ้เรื่องการ custom ระบบหรือว่าการที่จะเป็นตัวเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งครับผมให้เนาะเบื้องต้นประมาณนี้ครับสำหรับปัญหานะครับแล้วก็วิธีแก้ครับผมว่าไอ้ปัญหาเนี้ยที่เราแบบสรรหาจังหวะเทรดเนี่ยแล้วก็ไม่เลิกทำยังไงเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่เลิกสรรหาครับผู้ชมมันก็จะไปแบบนั้นหาเงินไม่ได้อยู่ดีก็จะวนอยู่ในอ่างแบบนั้นแหละนะครับก็ก่อนจากกันวันนี้ครับผู้ชมนะครับตอนนี้ทางช่องมีอีบุ๊กไว้จำหน่ายเรียบร้อยนะครับผมก็ใช้ท่าเทรดเดิมๆเหมือนเดิมทุกวันท่าเดิมหนึ่ง สอง สามเทรดหนึ่ง สอง สามเทรดหนึ่ง สอง สามเทรดไม่มีจังหวะก็ไม่เทรดแล้วก็ระบบ Simple เข้าใจง่ายนะครับรวมถึงพอร์ตเตาเทรดยังไงนะครับในหนังสือเล่มนี้มีเล่าให้ฟังด้วยนะครับเนื้อหาก็ตามสารบัญเลยนะครับนอกจากหนังสือนะครับผมก็กลัวคุณผู้ชมแบบเทรดไม่เป็นอีกก็เลยนะครับสร้างกลุ่ม Facebook ขึ้นมาครับผมมีวิดีโอประกอบหนังสือนะครับแล้วก็วิดีโอระบบเทรดหนึ่งชั่วโมงนะครับรวมถึง case study ตอนนี้ครับผมผมลงเพิ่มนะครับผมตอนนี้เป็นสองชั่วโมงสี่สิบห้าก็จะมีเคสประสบการณ์สิบเคสยี่สิบเคสสามสิบเคสสี่สิบเคสห้าสิบเคสและอีกห้าสิบเคสเนี่ยหนึ่ง สอง สามเหมือนเดิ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 มเพราะว่าหนังสือเล่มนี้ครับผมโฟกัสไปที่ how to หาเงินและใช้ชีวิตในตลาด forex วิธีหาเงินมันจะวนอยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนกับคุณผู้ชมแปรงฟันนั่นแหละครับผมมันมีภาพจำให้ทำมี pattern เดิมๆซ้ำๆเกิดเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะทิ้งทุกอย่างเพื่อที่จะเอารอบละพันรอบละอะไรก็ว่าไปครับผมแล้วก็สำหรับใครที่จะมาเทรดด้วยกันครับผมก็จะมีกลุ่มไลน์ให้นะครับใครสนใจทักมาได้ที่เพจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมโปรโมชั่นก็ตามจริงอ่ะตรงนี้จะทำเป็นร้อยเหรียญเปลี่ยนชีวิตนะครับผมแต่ว่าลดให้นะครับโปรรอบก่อนใครไม่ทันก็เสียใจด้วยครับผมตอนนี้โปรอยู่ที่ยี่สิบห้าดอลลาร์ก็ rate ของวันนี้ครับผมประมาณแปดร้อยสิบห้าบาทครับผมถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับไอสิ่งที่ผมแชร์กับคุณผู้ชมไปทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆปรับขนาด position แล้วก็เทรดให้ดูครับผมว่าไอ้วันละพันเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมหรือว่าการเทรดให้มันได้เงินไปใช้เงินไปกินแบบนี้มันทำยังไงนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปมาให้คุณผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่สนใจ support ทางช่องก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังหาโบรกเกอร์ที่ day trade ดีๆ scalping ดีๆมี spread สวยๆนะครับเทรดชนข่าวได้ครับผมตอนนี้ทางช่องนะครับในซีรีส์เทรดอย่างเต่านะผมใช้โบรกเกอร์ IUX นะครับเรื่องรางวัลมีครบครันครับผมใบอนุญาตมีครบถ้วนแล้วก็คะแนนนะครับจาก Trust Finance เนี่ยเต็ม ห้า นะครับ ได้ สี่จุดเจ็ด เลยนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกเพราะว่า หนึ่งครับผมทุกบัญชีต้องเป็น free swap นะครับ คือผมต้องการถือข้ามคืนบ้าง การฝากเงินเนี่ยขั้นต่ำเพียง สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ถอนเงินเนี่ยแค่ สาม ดอลลาร์เท่านั้นครับผม spread ต่ำมากเทรดชนข่าวได้ และที่สำคัญครับผม เวลาที่กราฟมีความผันผวนแบบนี้นะครับ การมี leverage สูงๆนะครับ มันจะทำให้เราแบบเปิดออเดอร์ได้เยอะๆนะครับ เรื่องของ spread ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ stop loss นะครับ หรือว่า ที พี ในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนนะครับ IUX เนี่ยเรียกว่ามีครบครันเลยนะครับ ยังไงก็ฝาก IUX ไว้ด้วยนะครับ